อี พี นี้จะมาดูแบบบ้านนะผม นี่ที่ผมเขียนไว้ในแบบ AutoCAD นะครับ จะมีทั้งคร่าวๆแล้วผมมีทั้งงานไฟ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์คร่าวๆนะผม อันนี้ แบ่งเป็นสามล็อก นะครับ เสาจะมีสิบสองต้นนะผมในล็อกแรกนี้สี่เมตรที่บอกไว้ตอนแรก สี่เมตรเป็นห้องนอนใหญ่ สามเมตรเป็นห้องโถง และอีกสามเมตรเป็นห้องเล็ก กับห้องครัวนะครับ ก็ห้องน้ำ มีห้องน้ำใหญ่ก็เป็นสี่เมตร อันนี้ก็จะวางเตียงนะครับตรงนี้ห้องน้ำก็จะมี อ่างอาบน้ำตรงนี้นะครับที่มีกระจกตรงนี้ แล้วก็โซนอาบน้ำ ชักโครกนะครับอ่างล้างหน้า ประตูเข้าตรงนี้เป็นประตูเลื่อนนะครับผม อันนี้ก็เป็นประตูเลื่อนเข้าห้องนอนใหญ่ ก็จะมีตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะครับ ที่ ต่อออกมา หกสิบเซนครับจากผนังห้องครับผม ตรงนี้จะมีบันไดกลางบ้านนะผมนี่ครับ มีบันไดกลางบ้านลงไปชั้นล่างนะครับ แล้วก็จะมีบันไดตรงระเบียงนะครับ นี่เป็นห้อง นอนเล็กนะครับ ประตูอยู่ตรงนี้ครับ นี่เป็นห้องครัวนะครับผม ก็มีเคาน์เตอร์ แล้วก็มีอ่างล้างจานนะ นี่เตาแก๊ส มีห้องน้ำเล็กนะครับผม ก็จะมี ฝักบัวแล้วก็ชักโครกแล้วก็อ่างน้ำ อันนี้บันได ลงด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นชั้น ล่างนะครับผม นี่จะเป็นบันไดลงมาจากข้างบนนะครับผม ชั้นล่างจะมี อันนี้เป็นระเบียงนะผม ชั้นล่างจะมีพื้นที่แค่ตรงนี้ครับ ประมาณสามเมตร ว่าตรงนี้จะเป็นดินนะครับ เราจะขุดลงแค่ ตรงช่วงสามเมตรตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น ออกแบบคร่าวๆหน้าตาของครัวนะครับ อันนี้เป็นครัว ด้านหน้าด้านข้าง อันนี้เป็นห้องน้ำใหญ่นะผม นี่อ่าง อาบน้ำ แล้วก็มีหน้าต่าง ไปข้างหลังด้วยนะครับผม นี่กระจกชักโครก นี่ห้องน้ำเล็กนะครับผม ก็มีหน้าต่างเหมือนกันนะผม